เมนูเด็ดไก่ผัดพริกเหลืองรสเด็ดเผ็ดร้อนสะใจหอมอร่อย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ papeega Channel ค่ะ วันนี้มีเมนูเผ็ดเด็ดแซ่บมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปทำไก่ผัดพริกเหลืองค่ะ สูตรนี้เผ็ดเด็ดแซ่บแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบนะคะ ที่ใส่ในเมนูไก่ผัดพริกเหลืองค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย สะโพกไก่นะคะเลาะกระดูกค่ะ ห้าร้อยกรัมนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานหนังนะคะ ก็นำหนังออกได้ค่ะ พริกเหลือง ห้าสิบ กรัมค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนค่ะ ห้าสิบ กรัม กระเทียม สองช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ให้นำพริกเหลืองมาหั่นเป็นท่อนนะคะ เวลาเอาไปปั่นค่ะ จะได้ปั่นง่ายนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากหั่นพริกเหลืองเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำไปปั่นรวมกันได้เลยค่ะ ปั่นแบบแห้งนะคะ นี่ค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ ทำการปั่นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ปั่นให้หยาบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเนื้อไก่นะคะ ให้ทำการหั่นไว้เลยค่ะ สะโพกไก่นะคะ แบบเลาะกระดูกค่ะ บ้านไหนไม่ทานหนังนะคะ สามารถนำหนังออกได้ค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ที่บ้านชอบทานหนังด้วยนะคะ ก็จะผัดทั้งหนังนี้เลยค่ะ เวลาหั่นสะโพกไก่ค่ะ หงายขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการหั่นค่ะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เวลาหั่นไก่นะคะ ก็เผื่อว่ามันจะหดด้วยค่ะ ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากหั่นไก่แล้วก็ปั่นพริกกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ แต่เราไปเริ่มต้นผัดกันเลยค่ะ วิธีการผัดค่ะก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผัดง่ายๆ อร่อยเผ็ดเด็ดแซ่บแน่นอนค่ะ ไปดูขั้นตอนในการผัดกันเลยนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการผัดนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งเตาได้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ระดับไฟที่ใช้ในการผัดนะคะ ก็จะใช้ไฟกลางได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะ ให้ใส่ไก่ลงไปผัดก่อนเลยนะคะ ทำการผัดไก่ค่ะ ให้สุกแล้วก็แห้งก่อนเลยนะคะ ปริมาณน้ำมันค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจากหนังไก่ค่ะ มันก็ออกมาอีกนะคะ เมนูไก่ผัดพริกเหลืองค่ะ รสชาติหอมอร่อยนะคะ เผ็ดเด็ดแซ่บสะใจแน่นอนค่ะ ในการผัดไก่ผัดพริกเหลืองนะคะ ต้องผัดไก่ค่ะ ให้มันสุกแล้วก็แห้งก่อนเลยนะคะ เมนูไก่ผัดพริกเหลืองค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นเนื้อไก่นะคะ ส่วนสะโพกไก่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันจากหนังไก่ค่ะ มันก็จะออกมาอีกนะคะ เวลาเพื่อนๆผัดค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะค่ะ หลังจากไก่สุกแล้วก็แห้งดีแล้วค่ะ ให้ทำการเขี่ยไก่ออกไปด้านข้างก่อนนะคะ แล้วก็ให้ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปแล้วนะคะ ก็ทำการผัดค่ะ ให้มันหอมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปรวมกับเนื้อไก่นะคะ
วิธีการนี้ค่ะจะทำให้พริกกับกระเทียมนะคะ มันมีความหอมค่ะ เมื่อผัดเสร็จแล้วค่ะ รสชาติจะอร่อยเลยนะคะ
นี่ค่ะ ทำการผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้มันหอมก่อนเลยค่ะ เวลาผัดนะคะ อย่าเพิ่งนำไก่มารวมกันค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาผัดเสร็จค่ะ มันจะรสชาติจะเสียนะคะ พริกกับกระเทียมผัดประมาณไหนนะคะ ผัดจนกว่ากลิ่นมันจะฉุนขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะคะ มันก็ฉุนแล้วค่ะ ให้ทำการผัดรวมกันได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทำการปรุงรสชาตินะคะ ด้วยซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว หนึ่งช้อนโต๊ะพูนนะคะ ถ้าไม่ทานหวานค่ะ ใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะพูนเลยค่ะ ปรุงรสชาติเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการผัดเลยค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงรสนะคะ มันเข้ากับเนื้อไก่ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็ลองตักชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติใช้ได้ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ
ผัดเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่จานได้แล้วค่ะ ตอนนี้ไก่ผัดพริกเหลืองค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ
สูตรนี้หอมอร่อยรสเผ็ดเด็ดแซ่บสะใจแน่นอนค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้เมนูไก่ผัดพริกเหลืองนะคะ เผ็ดเด็ดแซ่บหอมอร่อยทานกันไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ